สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาทำบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งไว้รับประทานกันนะคะ บอระเพ็ดนะคะก็เป็นไม้เลื้อยที่พบได้ตามป่าดิบแล้งนะคะ จัดเป็นสมุนไพรไทยบ้านๆนะคะ ที่มีสรรพคุณมากมายสารพัดค่ะ โดยส่วนที่นิยมนำมาใช้นะคะ ก็จะคือส่วนของเถาเพชรรากนะคะ เพราะมีลักษณะไม่แก่หรือว่าอ่อนเกินไปนักค่ะ และมีรสชาติขมจัด แต่ถ้าเป็นเถาแก่จะแตกแห้งรสเฝื่อนไม่ขมนะคะ หรือถ้าอ่อนเกินไปก็จะมีรสชาติไม่ขมมากค่ะ และก่อนที่เราจะนำบอระเพ็ดไปดองนะคะ เราต้องนำบอระเพ็ดมาหั่นให้ได้ประมาณ1ข้อมือนะคะบอระเพ็ดนะคะก็มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสหน้าตาสดชื่นนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการชะลอวัยค่ะ ประโยชน์ของบอระเพ็ดนะคะ ก็ช่วยให้ผมดกหนาขึ้น และอาการผมหงอกผมร่วง ก็จะลดน้อยลงค่ะ ซึ่งจะได้ผลดีอย่างมาก กับผู้ที่มีอาการผมหงอกก่อนวัยนะคะ หากว่ารับประทานผงบอระเพ็ดวันละ 600 มิลลิกรัม เป็นเวลา1เดือนค่ะหลังจากที่เราหั่นเถาบอระเพ็ดเป็นท่อนๆแล้วนะคะ เราก็นำมาลอกเปลือกออกค่ะ บอระเพ็ดนะคะยังแก้อาการคันหนังศีรษะ รังแคชันนะตุนะคะ ใช้แก้อาการกระหายน้ำ ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ บำรุงร่างกายนะคะ และยังมีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด และสามารถใช้ลดความอ้วนได้ด้วยค่ะบอระเพ็ดนะคะก็เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในป่าดิบแล้งและป่าเบญจพรรณนะคะ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบมากในประเทศไทย พม่า ลาว กัมพูชาเป็นต้นค่ะ รวมถึงบางประเทศในเอเชียใต้ เช่น อินเดียและศรีลังกา สำหรับในประเทศไทยนั้น บอระเพ็ดนับว่าเป็นพืชที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดี มาช้านานแล้วนะคะ เพราะคนไทยในสมัยก่อนได้นำบอระเพ็ดมาใช้เป็นสมุนไพรเพื่อแก้อาการป่วยต่างๆ เช่น ใช้ลดไข้ บำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ ช่วยเจริญอาหาร และก็อีกมากมายนะคะ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังนิยมใช้บอระเพ็ดเพื่อสรรพคุณเหล่านั้นอยู่นะคะ ซึ่งในประเทศไทยนั้นสามารถพบบอระเพ็ดได้ทุกภาคของประเทศ และส่วนมากพบในป่าดิบแล้ง และป่าเบญจพรรณทั่วไปค่ะวิธีรับประทานบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งนะคะ ก็ใช้น้ำดอง1ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำ1แก้ว ดื่มวันละ 2-3 ครั้งค่ะ จะก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ และสามารถรับประทานผสมน้ำแข็งเป็นเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ แล้วเราควรดองทิ้งเอาไว้3เดือนนะคะ และระวังอย่าให้โถดองตากแดดด้วยค่ะ หลังจากที่เรากินหมดแล้วนะคะ สามารถเติมน้ำผึ้งได้อีก3ครั้งค่ะถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ